สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มอยู่ที่ทำงาน หัวหน้าสาวตุ้มผู้เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดผม เฮ็ดผมให้ลูกน้อง ก็คือผู้นั่งอยู่นั่นล่ะ เนื่องจากว่าสิเข้าไปเฮ็ดผมอยู่เมืองไทยนี่ มันต้องจองไว้ล่วงหน้าเนาะ ถ้าสิไปมื้อนี้คันมีหม่องก็ได้ คันบ่มีหม่องก็บ่ได้จั่งซี้นะ ก็ต้องจองไปล่วงหน้า ห่าลางเทื่อการจองมันก็บ่สะดวกสบายเนาะ ห่าลางเทื่อเราบ่ฮู้ว่าเราสิว่างมื้อใดอะไรยังไงจั่งซี้เนาะ สำหรับพวกทำงานเนาะ ก็เลยให้เฮ็ดให้กันเอง เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว หัวหน้าสาวตุ้มก็เลยเฮ็ดผมให้ลูกน้อง ส่วนสาวตุ้มนี่ก็คันมีรายการหรือว่าส่วนหลายก็สิจองไว้มื้อเจ้าของหยุดเนาะ คันมื้อใดหยุดสาวตุ้มก็ส่วนหลายก็สิไปเฮ็ดสปา ไปดูแลผม ไปดูแลร่างกาย อบไอน้ำอันนั้นอันนี้เนาะ สาวตุ้มก็สิเฮ็ดของอยู่ร้านเฮ็ดผมมาเลย ส่วนอันนี้น้องนางผู้นี้เพิ่นก็ให้หัวหน้าเฮ็ดให้ หัวหน้าก็อยากเฮ็ดให้ลูกน้องคือกันเนาะ สาวตุ้มก็เลยเป็นผู้นั่งเบิ่ง หลังจากนั่งเบิ่งแล้วก็เลยคิดว่า เอ้อ เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่า การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่เนาะ อิหยังก็ต้องมีการนัดการจอง การเฮ็ดผมก็เช่นเดียวกัน แพงอีกด้วยนะพี่น้อง คันสิเปรียบเทียบกับราคาบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าการปีหนึ่งนี่ ตัดผมผู้ลางคนนี่ก็ตัดเองเด้ คันเป็นคนไทยผู้ลางคนก็ตัดเอง ผู้ลางคนก็ตัดให้กัน น้อยนักน้อยหนาสิไปให้ช่างตัดให้ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ อย่างคนไทยลางคนก็ก่อนสิมาได้ผัวฝรั่งนี่ก็มีลูกติดมาก่อน ก็ต้องส่งให้ลูกให้เต้าทางเมืองไทยกิน ส่งให้พ่อแม่ นอกจากสิส่งให้ลูกเต้าเจ้าของแล้ว ลูกเต้าเจ้าของยังไปมีลูกมีหลาน ผู้หญิงไทยก็ต้องส่งเงินให้ลูกให้หลานกินเนาะ ให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ ให้ โอ้ย ให้หลาย เพราะฉะนั้นนี่การประหยัดได้ก็เป็นดีที่สุดเนาะ ก็เลยเฮ็ดผมให้กัน ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าการเฮ็ดผมให้กัน แต่ว่าก็ต้องว่างจากงานอีหลีล่ะหวา ก็จอบเบิ่งเจ้านายนำเนาะว่าเจ้านายอยู่หรือบ่ <laughs> บังเอิญมื้อนี้เจ้านายบ่อยู่เนาะ ก็เลยพากันเฮ็ดผมให้กัน สาวตุ้มก็เฮ็ดคลิปสั้นๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจสาวตุ้มเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจากเบิ่งแมวซิดนีย์ มื้อนี้ก็เลยให้มาเบิ่งการทำผมให้กันอยู่ที่ทำงานเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ Sao Tum ก็ขอลาไปแล้วเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ